เนี่ยนะฮะหลังจากที่เลิกกับอาทางครูเพลงเนี่ยแล้วเราทำอาชีพอะไรต่อลูก
อ๋อก็มาเอ่อมาเรียนต่อค่ะไปไปอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็ไปเรียนต่อทีนี้ก็เรียนไม่จบค่ะเพราะว่ามันติดโควิดหนูก็ได้ได้ขึ้นมาอยู่บ้าน พอทีนี้ก็มามาเรียนเสริมสวยค่ะตอนนี้ก็เปิดร้านเสริมสวยทำเล็บผมทำเล็บแล้วก็ทำเล็บเจล ค่ะแล้วก็ทำผมด้วย ตอนนี้ก็มา
คือตอน
มาเรียนต่ออยู่ที่บ้านค่ะ
ตอนเลิกกันเราก็ได้เงินมาตั้งตัวใช่ไหมลูก
บอกจำนวนได้ไหมคะ
ได้ได้
ได้แสนเดียวค่ะ ตอนแรกหนูขอสามแสนหนูจะไปเรียนต่อแล้วก็มีแม่ครูบอกหนูว่าสามแสนมันเรียนไม่จบลูกมันน้อยเกินไป หนูก็เลยบอกเขาไม่ให้แม่เขาให้แค่แสนเดียวตอนที่หย่ากันแกก็โอนให้แสนหนึ่งแล้วแกก็เลยบอกว่า สงสารหนูเดี๋ยวแกจะให้อีกห้าหมื่น ค่ะก็ทยอยให้ทีละหมื่นสองหมื่นค่ะเพราะว่าแกกลัวหนูแบบกลัวหนูไปเลยประมาณนี้ค่ะก็ยังอยากเจอหนูอยู่ก็เลยให้ทีละหมื่นสองหมื่น
ก็คือให้ก้อนแรกแสนหนึ่งแล้วก็อีกห้าหมื่นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็รวมเป็นแสนห้า
ใช่ค่ะ
อืมเข้าใจมาก คบมาหกปีได้เงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ใช่ค่ะ
ตอนเลิกนะอันนี้เป็นเฉพาะตอนเลิกนะตอนรักกันไม่ไม่รวมนะถือว่าเป็น ก็ให้กันไปนะคะ แอนนาอึ้งมากได้แสนเดียว ก็อึ้งจริงๆนะก็คืออึ้งเพราะว่า แล้วแล้วลูกล่ะแล้วลูกลูกคือสรุปจบยังไงลูกแล้วเรื่องลูกเนี่ย
เรื่องลูกตอนตอนที่หย่ากันเนี่ยหนู หนูเข้าใจว่าเขา เขาบอกหนูว่าเอ่อ อันนี้หนูหนูก็ไม่ได้อยากพูดเรื่องลูกนะคะเพราะว่า ยังไงนะคะ
ไม่เป็นไรลูกถ้าไม่อยากตอบข้ามไปข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ค่ะ
เนาะ แต่ตอนนี้เราก็ได้เจอลูกปกติใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้เจอเลยค่ะตั้งแต่เกิดประเด็นมาก็ไม่ได้เจอเลยค่ะแต่ก่อนหน้านี้ก็ ก็เขาก็มีแบบไม่อยากให้เจอบ้างแต่ว่าหนูก็ ถ้าคิดถึงมากๆหรือว่าหนูจะไปเที่ยวอย่างนี้หนูก็ไปรับเอาที่บ้านเลยไม่ถามใครเลยประมาณนี้ค่ะหนูก็บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ที่หนูจะจะได้ดูแลลูกเหมือนกันหนูก็ไปเอามาเลยค่ะตอนเดือนที่แล้วก็ไปเอามาอยู่ด้วยมานอนด้วยค่ะแต่ว่าพอเกิดปัญหานี้ประเด็นนี้ขึ้นมาหนูก็ไม่ได้เจอลูกเลยแล้วก็ไม่ได้คุยเลยค่ะ ตอนวันแม่นี่หนูก็ โทรหาทุกคนเลยนะคะโทรหาทั้งแม่บ้านทั้งหลานแล้วก็ ทั้งครูไพบูลย์ก็ไม่มีใครรับไม่มีใครติดต่อเลยค่ะ
อะไรอย่างนี้เขาให้เราเจอลูกเหมือนเดิมไหมอะฮะ
ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
วันนี้พี่พี่อุดหนุนของของหนูด้วยนะนี่จะบอกว่าน้องมิลาตอนนี้เขาเขาทำครีมขายนะคุณผู้ชมทำครีมกับเซรั่มขายนะคะตัวนี้ใช่ไหมลูก ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นของหนูเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้หนูเป็นเจ้าของแบรนด์เองเลยค่ะ
อืม พี่ช่วยหนูนะพี่คือวันก่อนสัมภาษณ์กันน่ะต้องบอกก่อนว่า น้องเขาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรนะฮะแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ขายออนไลน์แล้วก็ไม่มีช่องทางไหนที่จะเป็นรายได้พิเศษก็คือจะมีรับเล่น เอ็ม วี ด้วยบ้างอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่มันไม่ได้บ่อยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยสงสารว่าเออแล้วอย่างนี้จะทำยังไงต่อก็เลยบอกน้องเขาว่าเดี๋ยวมาไลฟ์สดกับพี่นะเดี๋ยวพี่ช่วยโปรโมทสินค้านะคะ น้องเขาขายตัวนี้เป็นเป็นตัวตัวเซรั่มทาหน้าใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเป็นไฮยาบลูเซรั่มค่ะเป็นเซรั่มทาหน้าค่ะ
อืมคือตอนแรกอ่ะคือความจริงพี่ต้องแต่งหน้านะพี่ก็รอหน้าสดเพราะที่ว่าจะได้ลงให้ดูก่อนแต่งหน้าเห็นไหมอันนี้เขาพี่ลงถูกไหมลูก
ค่ะตัวนี้เนื้อ ดูจากผลิตภัณฑ์คือแบบ มันสวยมากเลยนะคะแล้วก็เนื้อนี่แบบดูสะอาดมากเลยค่ะ
อืม อันนี้เราลงเซรั่มก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะลงเซรั่มก่อน
ขายยังไงอ่ะหนูขายขายราคายังไงลูก
ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นค่ะปกติก็ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้ก็อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ หนึ่งขวดนะคะตอนนี้ก็มีแถมเป็นครีมค่ะ แถมครีมหนึ่งแถมหนึ่งนะคะสามร้อย
อ๋อ คือซื้อเซรั่มแถมครีมด้วย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นวันนี้ใครอยากอุดหนุนน้องเอ๋นะถือว่าเป็นการช่วยน้องเขานะคะช่วยอุดหนุนช่วยให้น้องเขามีรายได้นะคะก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวนาปักหมุดทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะคะถามหน่อยสิแล้วชีวิตวันนี้ลำบากมากไหม
ตอนนี้ก็ หนูว่า แต่ก่อนลำบากมากเลยนะคะเพราะว่าหนูไม่มีไม่มีตังค์ในบัญชีเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบบางวันไม่มีไม่มีแบบเงินไปซื้อ ไปซื้อกับข้าวแต่ว่าเอ่อ ร้านค้าที่บ้านแกก็แบบใจดีค่ะว่าโอ๊ยเดี๋ยวเฮ็ดผมได้ก็จังมาเอาให้ยายก็ได้หรอกใช่ไหมคะหนูก็เลยแบบ รู้สึกว่าก็ก็มีบางคนที่เขาเข้าใจเราแล้วก็รักเราอยู่ถึงว่ามันจะลำบากบ้างแต่ก็ก็มีความสุขดีค่ะแต่มาช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่า มีอาจารย์ประจักษ์ชัยให้โอกาสแล้วก็ยื่นมือเข้ามาช่วยหนูก็เริ่มมีงานบ้างแล้วจากที่ไม่มีเงินในบัญชีเลยก็ตอนนี้ก็เริ่มมีบ้างแล้วหนูก็รู้สึกแบบเริ่มมีความหวังค่ะความหวังว่าแบบจะได้ลูกกลับคืนมาอยู่ด้วย
คือเดิมเราไม่มีเงินในบัญชีเลยเหรอคือไม่มีคือไม่มีคือไม่มีคือกี่บาทลูกคำว่าไม่มีนะ
หนูมีเยอะสุดประมาณสองพันค่ะแต่ว่าหนูต้องจ่ายค่าไฟแนนซ์รถมอเตอร์ไซค์หนูเดือนละเก้าร้อยกว่าบาทหนูก็เลยหนูก็คิดทุกวันว่าวันนี้หนูทำผมได้หนูไปซื้อกับข้าวแล้วก็ถึงถึงไม่มีตังค์เก็บแต่ว่าก็ยังมีเงินซื้อกับข้าวแล้วก็เดือนนี้หนูจ่ายค่าไฟแนนซ์เสร็จปุ๊บหนูก็จะเหลือเงินอยู่พันหนึ่ง หนูก็คิดไว้ว่า ถ้าสมมติว่าไม่มีงานทำผมก็อย่างน้อยก็มีอยู่พันหนึ่งไว้จ่ายค่างวดรถประมาณนี้ค่ะ
อุ้ย ฟังแล้วเห็นใจเลยอ่ะคือเลิกกับแฟนมานี่ก็คือ แล้วเงินแสนนึงไปไหนแล้วล่ะลูกที่เขาให้เรามาน่ะ
อันนี้หนูให้แม่ค่ะ เพราะว่าหนูหนูรู้สึกผิดกับแม่ที่ หนูอยู่กับเขามาตั้งหกปี แต่เขาก็ แม่ก็พยายามบอกว่าให้แบบให้ให้ไปจัดงานแต่ง เพราะว่าก็อยากให้มันทำให้ถูกพิธี แต่ว่าเขาก็ไม่ไม่ไปสักทีอะค่ะ หนูก็เลย บอกแกว่าเงินที่หย่ากันเนี่ยหนูจะให้ให้แม่ เพราะว่าให้ให้เป็นเงินค่าสินสอดที่หนูทำผิดกับแม่ค่ะ หนูก็เลยให้แม่หมดเลย
อุ้ยจะร้องไห้เลยอ่ะ คือ เงินแสนมาที่ได้มาก็เอาเงินไปให้แม่แล้วตัวเองกินอะไรอ่ะ
หนูก็ หาเองค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ บางทีก็ ช่วงแรกๆก็ขายของออนไลน์กับน้องสาวค่ะ
ขอให้หนูขายดีๆนะพี่ขอให้หนูขายของดีๆแล้วกันนะลูกนะ เอาอย่างนี้
ค่ะ
ปกติใครจ้างใครไม่ให้พี่ทำอย่างนี้พี่รีวิวขี้เกียจตังค์เยอะนะ แต่กับมิลาพี่ช่วยนะอะใครจะซื้อวันนี้นะอุดหนุนน้องเขานะสามร้อยเก้าสิบนะซื้อเซรั่มได้ตัวครีมตัวนี้นะอันนี้ถ้ารายได้ได้มาหนูได้ไหมได้ตังค์ไหม
ขอบคุณ ค่ะ ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นรายได้หลักๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ใครดูอยู่ทางบ้านนะเราอยากช่วยอุดหนุนน้องเขานะก็ ซื้อนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยเก้าสิบส่งฟรีไหมคะ
สามร้อยเก้าสิบ
ให้ค่าส่งเนาะ
ค่ะ
ส่งฟรีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูถามถามผู้จัดการถามอะไรก่อนนะเดี๋ยวขาดทุนขึ้นมาแล้วหนูมันได้ไม่ได้อะไรขึ้นมาเดี๋ยวเหนื่อยนะแล้วตอนนี้ใครดูแลอยู่หนูอยู่ลูก
ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะ แล้วก็มีพี่เบิร์ดพนา แล้วก็ป๋าเทพเรืองนกทาค่ะ
คืออาจารย์เขาก็เข้ามาดูแลเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษา แล้วก็ บอกวิธีการใช้ชีวิตค่ะ
ตอนก่อนหน้านี้ที่ชีวิตเรามีแบบมีปัญหาเราปรึกษาใครเราได้คุยอะไรกับใครบ้าง
หนู ก็คุยกับกับแม่ครูคนนึงค่ะ ที่ที่แกเลี้ยงครูไพบูลย์มาค่ะ ตอนนั้นหนูรู้สึกว่า หนูได้กินยานอนหลับเป็นยาแบบ เขาเรียกว่ายาคลายเครียดนะคะ ค่ะ วันละสี่เม็ดหนูก็นอนไม่หลับเลย แล้วหนูก็ร้องไห้อยู่แต่ในห้อง แม่ครูแกก็มาหาที่บ้าน แล้วก็มากอดอยู่ในห้องค่ะ แล้วก็ ก็มีตากับยายค่ะ ที่คอยบอกว่า เอ่อวาสนาเฮามัน บ่ถึงเขามั้งลูกหลาเริ่มใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยแต่ละพี่จะลองไปด้วยเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่หนูร้องไห้ไม่ใช่ว่าหนูเสียดายแต่ว่าเสียใจที่เขาทิ้งหนูนะคะแต่หนู รู้สึกผิดกับครอบครัวหนูค่ะ คือ ทุกคนก็บอกหนูนะคะว่า เออ ทำไมหนูต้องเลือกคนนี้หนูก็บอกว่าเขาเป็นคนแรกของหนูหนูหนูไม่อยากมีผัวหลายคนอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยแบบตั้งใจที่จะอยู่กับเขาหนูอดทนรอวันที่เอ่อเราตั้งตัวได้เพราะว่าคุยบุญแกเป็นคนจนไงคะ ครอบครัวหนูเขาก็เลยรู้รู้สึกว่าแบบ เขาจะพาหนูลำบากหรือเปล่าค่ะ หนูก็เลยบอกว่าเออ
อุ้ยพี่นะ พี่จะร้องตามเลยอ่ะพี่สงสาร
สัก สักวันสักวันหนูจะตั้งตัวได้หนูก็บอกครอบครัวแบบนี้อดทนก่อนนะพอถึงวันที่มีทุกอย่าง เขากลับทิ้งเราไปหนูก็เลยรู้สึกผิดกับครอบครัวหนูค่ะ
เออพี่ก็สงสารพี่จะร้องตามเลยอ่ะไม่เป็นไรลูกวันนี้เรามาหาตังค์นะ ขอให้ถ้าเกิดใครเอ็นดูเมตตาสงสารนะก็ช่วยน้องสามารถสนับสนุนน้องซื้อของน้องได้นะคุณผู้ชมขาที่ปักหมุดไว้เนาะสามร้อยเก้าสิบนะคะคุณผู้ชมไอตัวเซรั่มเนาะซื้อเซรั่มแถมครีมเนาะสามร้อยเก้าสิบหาเงินลูกวันนี้พี่มาไลให้หนูพี่มาหาเงินให้หนูนะยังไงหนูอย่าร้องไห้แล้วก็ พี่ว่าสิ่งดีๆมันนั่งมันต้องรอหนูอยู่ข้างหน้าแหละ
ขอบคุณนะคะ
หนูสะอึกเลยอ่ะ ไปไม่ถูกเลย แล้วหลังจากนี้ทำยังไงดีอะลูก
ตอนนี้ก็ หนูมีครอบครัวใหม่แล้วนะคะหนูก็ ตอนนี้ก็มีกำลังใจจากเขาเป็นส่วนหนึ่งค่ะตอนนี้ก็มีงานมีอะไรมาทำแล้วหนูก็รู้สึกว่าต่อไปนี้หนูหนูจะทิ้งทุกอย่างทิ้งอดีตแล้วก็เดินหน้าต่อไปแล้วก็ทำงานหน้าทำหน้าที่ของหนูค่ะ
คนดูบอกว่าสู้นะคะไม่ต้องร้องเดินหน้าต่อไปอย่าอยู่กับอดีต พิสูจน์ตัวเองให้ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือ ตอนนี้เนาะลูกลูกอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้จะเข้าหกขวบค่ะ
จะหกขวบแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสอยาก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 เอาลูกมาอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมตอนนี้ไม่เอาลูกมาอยู่ด้วยอะลูกผู้หญิงจริงๆแล้วจะบอกว่าผู้สิทธิ์
หนู
การเลี้ยงดูลูกอะผู้หญิงจะได้นะปกติ
เขาให้หนูเซ็นให้เขาดูแลเป็นคนเดียวไงคะ เขาไม่เขาไม่ได้บอกหนูว่าสิทธินั้นจะอยู่กับเขาคนเดียวเขาบอกแค่หนูว่าหนูไม่ต้องส่งเสียหรือว่าไม่ต้องจ่ายตังอะไรแกจะเป็นคนจ่ายเองแกไม่ได้บอกหนูว่าในทางกฎหมายแกได้รับคนเดียวอะค่ะ
ใคือหนูคือน้องเซ็นว่าให้ลูกเป็นอยู่ภายใต้การปกครองของพ่อ
ใช่ค่ะ
ตอนเซ็นเนี่ยเรารู้ไหม
หนูรู้แค่ว่า เอ่อเขาบอกหนูว่าแก เอนะไม่ต้องจ่ายตังอะไรไม่ต้องไม่ต้องมาส่งเสียอะไรพี่จะเป็นคนจ่ายตังเองที่หนูจะเซ็นนะคะ หนูก็เลยบอก ก็ได้เพราะว่าหนูก็ไม่มีรายได้อะไรหนูจะได้ไปหนูจะได้ไปเรียนแล้วก็หนูไม่ได้ทำงานนะคะ
คือเราก็ไม่มีเงินที่จะไปส่งลูกให้อยู่ได้อยู่สบายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พี่เชื่อนะวันหน้าหนูจะรวยนะ ชีวิตเราพอมันเจอเรื่องลำบากลำบากใจอ่ะ เดี๋ยววันหนึ่งชีวิตมันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามา
สาธุค่ะพี่
ตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงบ้างสภาวะจิตใจเราสภาพจิตใจเราตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างลูก
ตอนนี้หนูก็เข้มแข็งนะคะแต่พอนึกถึงวันหลังที่เขาทำกับเรามัน มันเจ็บปวดมากค่ะพี่นามันมันลบจากความรู้สึกไม่ได้หนูหนูเข้าใจว่าเออ ไม่มีใครลบใครออกจากชีวิตได้แต่ แต่ความที่เราจะเข้มแข็งแล้วก็เดินต่อไปนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าถามย้อนกับเรื่องอดีตมันก็ยังเจ็บปวดอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ทุกวันนี้นอนยังรู้สึกยังไงอยู่
ก่อนหน้านี้หนูจะฝันเห็นเขาทุกคืนเลยค่ะทั้งทั้งที่หนูพยายามใช้ชีวิตของหนูปกติแต่ก็ฝันเห็นเขาแล้วก็เด็กผู้หญิงคนนั้น มัน หนูพรรณนาความเจ็บปวดของหนูไม่ได้ค่ะพี่แอนนา หนูแทบไม่อยากจะนอนหนูแทบไม่อยากจะหลับเลย
โอ้ยสงสารหนูจังเลยอ่ะ แต่งหน้าไม่ถูกเลย
คือถ้ามันถ้าถ้ามันเป็นคนปกติที่ที่เขานอกใจกันก็คือแบบนอกใจแล้วก็เขาต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมคะแต่นี่หนูหนูหนีไปไหนหนูก็ยังได้ยินเพลงเขาหนูไปหาใครก็ยังได้ยินชื่อเขาอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยเจ็บปวดมาก
เหมือนเหมือนมันเหมือนเหมือนมันตอกย้ำเราอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ไม่เคยมาขอโทษเราเลยเราก็เลยรู้สึกว่าทำไม คนเราถึงแบบ ถึงถึงใจดำถึงไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอะไรได้ขนาดนี้ค่ะ หนูอยากอโหสิกรรมให้นะคะแต่ว่าบางทีความเจ็บปวดนั้นมันมันเจ็บมากๆค่ะพี่แอนนาหนูอยากอโหสิกรรมให้ อยากปล่อยวางไปเลยหนูทำได้แค่บางบางเวลาค่ะแต่บางเวลาหนูก็ ก็ยังแค้นเขาอยู่นะคะ
หุยหนูหนูเชื่อป่ะพี่จะร้องไห้เลยอะพอพี่คุยกับหนูอะพี่สงสารหนูเรื่องแรกเลยนะ คือพี่สงสารที่หนูอะ หนูควรจะได้เลี้ยงดูลูกควรจะเอาลูกมาอยู่พี่อะพี่อยู่กับแม่แม่พี่อะเลิกกับพ่อแล้วแม่พี่ก็เอาพี่ไปอยู่ด้วยแล้วก็ลำบากไงคือพี่เข้าใจหนูเลยนะที่หนูไม่อยากหนึ่งถ้าเอาลูกมาอยู่ด้วยก็กลัวลูกกลัวลูกจะลำบากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลูกต้องลำบากแน่ๆค่ะเพราะว่าหนูหนูจะไม่ให้ครอบครัวหนูเลี้ยงให้เพราะว่าหนูทำผิดกับครอบครัวหนูซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้ว หนูยังจะเอาหลานไปให้แกเลี้ยงให้หนูก็รู้ยิ่งจะรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่
Check, check it out. Check, check, check it out.